สวัสดีครับแฟนๆโรจนะออโต้คาร์และ BM Motor Group ทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะเราจะพาทุกท่านนะฮะมาดู trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการตรวจน้ำมันเครื่องนะฮะหลายๆท่านอาจจะเคยสงสัยนะฮะว่าการดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมานะฮะเขาดึงขึ้นมาทำไมนะฮะและวัดยังไงนะครับหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เป็น หรือคุณผู้หญิงบางท่านนะฮะขับรถมานานนะฮะก็ยังเช็คเบื้องต้นไม่เป็น วันนี้เราจะมี trick เล็กๆน้อยๆนะฮะมาทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจนะครับแล้วก็รู้ว่าการวัดน้ำมันเครื่องเบื้องต้นเนี่ยทำกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ อย่างตัวเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวของในเครื่องของ Honda CR-V นะฮะ ก็จะมีแกนน้ำมันเครื่องแบบนี้นะฮะ นี่เวลาเราดึงขึ้นมานะฮะ แบบนี้นะฮะ เราอาจจะมีผ้าหรือกระดาษทิชชู่แบบนี้นะฮะ เพื่อทำการเช็ดรอบแรกไปก่อนนะครับ นะ โอเค นี่นะฮะ เพื่อให้แกนน้ำมันเครื่องเนี่ยสะอาดก่อนนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการใส่เข้าไปใหม่เนาะ นี่ นะครับ และนำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้นะฮะ ก็จะมีนะฮะรอยน้ำมันเครื่องนะครับ ติดมาอยู่กับแกนวัดน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราก็จะมาดูกันว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์หรืออยู่ในขีดที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะฮะถ้าอยู่ระหว่างขีดที่กำหนดมาให้ก็แสดงว่ารถของลูกค้าเนี่ยยังเป็นน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับปกติอยู่ แต่ถ้าต่ำกว่าขีดที่กำหนดมาให้นะครับ ลูกค้าจะต้องรีบเติมน้ำมันเครื่องนิดนึงนะครับ เพราะไม่งั้นอาจจะส่งผลเสียหรือทำให้เครื่องของลูกค้าเนี่ยพังได้นะครับ หรือถ้าน้ำมันเครื่องเนี่ยเกินขีดขึ้นมา ก็อาจจะทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยล้นออกมาทำให้ส่งผลเสียต่อระบบเครื่องอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเป็นวิธีเล็กๆน้อยๆที่ไม่ยากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่ใช้รถอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริคนะฮะง่ายๆนะฮะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้วัดน้ำมันเครื่องเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะฮะเป็นแค่นี้เบื้องต้นนะครับ ส่วนคลิปหน้านะฮะเราจะพาลูกค้ามาดูอะไร หรือจะสอนทริคอะไร ก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเบียร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ